สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้พามาเบิ่งหางบั้งไฟครับทีมงานช่อมะขามหวานนะครับผม อ่าเป็นจังไดนะครับผม สวัสดีทีมงานช่อมะขามหวานสุภูสุคนนะครับผมหลังจากมื้อวานนี้ เก้าสิบสิบวินะครับผมได้ สามร้อยสี่สิบห้านะครับมื้อนี้ก็เป็นจังไดครับหวานเจี๊ยบว่ามื้อนี้ หวานเจี๊ยบคือเก่าเนาะโอเคมารอลุ้นรอเชียร์ครับผม ได้คิวไหน ว้าวนะครับผมคิวช่อมะขามหวานคิวหนึ่งเลยนะครับอ่ามารอลุ้นรอเชียร์ครับ บั้งแรกแหกหมานครับนาทีระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นอีกนะครับผมมื้อนี้ก็ขอราคาแปดเพียงเนาะ <laughs> กะว่า เขาสิว่าให้เล่นน้ำมันติล่ะติ <laughs> เขาว่าให้เล่นน้ำมันติ เอารอลุ้นรอเชียร์ครับสำหรับลุงหลอดว่า ราคาที่ขยับขึ้นนะครับมื้อนี้อ่ะก็เหลือแตะหมานึกเก่านะครับช่อมะขามหวานเพิ่นบอกว่าหวานเจี๊ยบนะครับ นี่นะครับสิเจี๊ยบหรือบ่เจี๊ยบก็รอลุ้นกันไปครับมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับทีมงานช่อมะขามหวานรับรองหวานเจลิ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 ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ